ซื่อสัตย์ตรงเวลาสามัคคี เรียนท่านประธาน คณะกรรมการประเมินตามเกณฑ์คุณภาพรพสตติดดาว และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวยุพินละอองศรี ตำแหน่ง
เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน
ขอนำเสนอผลการดำเนินงานรพสตติดดาว ดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเก้า หมู่ที่ สิบ ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและอัตลักษณ์ที่ชัดเจน ข้อมูลทั่วไป โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง ตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด ห่างจากอำเภอโพนทรายประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสว่าง มีหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบทั้งหมด แปด หมู่บ้าน เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังคาเรือน ประชากรทั้งหมด สี่พันหกร้อยหกสิบห้า คน ชาย สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน และหญิง สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีโรงเรียนทั้งหมด สาม แห่ง วัด ห้า แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สอง แห่ง มีบุคลากรและลูกจ้างรวมทั้งหมด เก้า คน โดยมีนายจเด็ดศรีน้อยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั้งหมด แปดสิบ คน หมวดที่หนึ่ง การบริหารดี การนำองค์กรและการจัดการดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีการประชุมเพื่อวางแผนงานร่วมกับคณะกรรมการต่างๆ ดังนี้ คณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอ คณะกรรมการพัฒนารพสต คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล มีการประชุมร่วมกันกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน แผนปฏิบัติการด้านสุขภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีการจัดทำแผนงานที่สอดคล้องกันกับแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัด และแผนยุทธศาสตร์ของคับ โดยมีการร่วมประชุมจัดทำแผนงานระดับคับ และร่วมถ่ายทอดระดับอำเภอสู่ผู้ปฏิบัติในรพสตต่อไป
ระบบบริหารจัดการที่สำคัญ
หนึ่ง การบริหารจัดการด้านการเงินและบัญชี มีคำสั่งคณะกรรมการการเงิน มีแผนการใช้เงินบำรุง มีบัญชีควบคุมการรับจ่าย มีบัญชีเกณฑ์คงค้าง มีสมุดควบคุมการใช้ใบเสร็จรับเงิน มีเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกต้องครบถ้วน มีการบันทึกจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบ อี จี พี การจัดการทรัพยากร มีแผนพัฒนาบุคลากร มีการสนับสนุนบุคลากรจากโรงพยาบาลแม่ข่ายออกให้บริการที่รพสตทุกเดือน โรงพยาบาลแม่ข่ายมีการจัดทำแผนงานโครงการบำรุง รักษาอุปกรณ์เครื่องมือครอบคลุมทุกรพสต ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม มีการจัดการสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร ดำเนินการตามมาตรฐานงาน ห้า ส มีการพัฒนาส้วมให้ได้มาตรฐานส้วมไทย มีมาตรการประหยัดพลังงานที่เป็นรูปธรรม มีการจัดจุดให้บริการน้ำ อุปโภคบริโภค ให้ผู้มารับบริการที่เพียงพอ การสนับสนุนทีมพี่เลี้ยงเพื่อพัฒนาตามเกณฑ์รพสตติดดาว มีการแต่งตั้งคำสั่งทีมพี่เลี้ยงระดับอำเภอ ครอบคลุมตามรายหมวดและแต่ละเกณฑ์ มีแผนออกติดตามและร่วมวางแผนร่วมกัน มีการสรุปการออกประเมินเพื่อพัฒนาในรายหมวดต่อไป หมวดที่สอง การประสานงานดีภาคีมีส่วนร่วม การให้ความสำคัญกับประชากรเป้าหมายชุมชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อวางแผนกิจกรรมและแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ได้แก่ อบต.ศรีสว่าง ผู้นำชุมชน โรงเรียน อสม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และประชาชนในเขตพื้นที่บริการ โดยข้อมูลที่ได้จะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจสอบถามและสังเกต และข้อมูลที่ได้จากระเบียนรายงานต่างๆ เช่น รายงานระบบ เอช ดี ซี รายงานสาเหตุการตาย และรายงานทางระบาดวิทยา การจัดลำดับสำคัญปัญหาในชุมชน ได้แก่ ปัญหาการใช้สารเคมีในเกษตรกร ปัญหาผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีต่ำกว่าเกณฑ์ ปัญหาผู้ป่วยความดันโลหิตสูงควบคุมระดับความดันได้ดีต่ำกว่าเกณฑ์ ปัญหาโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และปัญหาพัฒนาการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี หมวดที่สาม บุคลากรดี มุ่งเน้นทรัพยากรบุคคล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีการประเมินความสุขด้วยตนเองทุกคน และมีค่าเฉลี่ยความสุขที่ต่ำที่สุดคือ Happy Money อยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้าเจ็ด จึงได้จัดทำแผนพัฒนา Happy Money โดยให้บุคลากรทุกคนมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และบุคลากรทุกคนมีการทำบัญชีเงินออมอย่างน้อยเดือนละ ห้าร้อย บาททุกคน และมีการทำแผนปฏิบัติการ Happy Work Life โดยมีการให้เจ้าหน้าที่มีการแบ่งเวลาให้ตัวเองมากขึ้น มีการจัดกิจกรรมผ่อนคลาย เสริมกำลังใจ มีการจัดกิจกรรมสร้างแรงจูงใจให้แก่บุคลากร โดยเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนทราย จะมีการอยู่ร่วมกันแบบพี่แบบน้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเพื่อลดช่องว่างระหว่างผู้บริหารและผู้ปฏิบัติ มีการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพอยู่เป็นประจำ
หมวดที่สี่ การบริการดี การจัดระบบบริการครอบคลุมประเภทและประชากรทุกกลุ่มวัย การจัดบริการตามสภาพปัญหาสำคัญของพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง ได้ดำเนินการโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชนดังนี้ หนึ่ง โครงการเกษตรกรปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัย สอง โครงการอบรมให้ความรู้ผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง สาม โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี สี่ โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องโรคติดเชื้อโควิดในชุมชน การบริการในสถานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีสถานที่เอื้อต่อการให้บริการ มีการสนับสนุน ซี พี จี จากแม่ข่าย มีตารางการให้บริการ มีคำสั่งหน้าที่รับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ครบทุกงานและชัดเจน และมีฐานข้อมูลผู้มารับบริการในโปรแกรม ฮอต เอ็กซ์ พี พี ซี ยู งาน โอ พี ดี และ เอ็น ซี ดี เรามีชุดอุปกรณ์สำหรับตรวจที่พร้อมใช้งาน มีการบันทึกเวชระเบียนผู้ป่วยใน ฮอต เอ็กซ์ พี พี ซี ยู มียาและเวชภัณฑ์ที่เพียงพอต่อผู้มารับบริการ และมี ซี พี จี ที่สนับสนุนจากแม่ข่ายไม่เกิน ห้า ปี งาน อี อาร์ มีชุดช่วยชีวิตฉุกเฉิน ท่อช่วยหายใจ และกระดานรองพื้นสำหรับทำ พี ซี อาร์ สอง มีชุดผ่าตัดเล็กอุปกรณ์ทำแผลเบื้องต้น สาม มีชุดอุปกรณ์ตรวจภายในและแปปสเมียร์ สี่ มีออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์การให้ออกซิเจน ห้า มียาช่วยชีวิตฉุกเฉินไว้ใช้ตามเกณฑ์ และ หก มีอุปกรณ์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลโพนทราย งาน เอ เอ็น ซี และ ดับเบิลยู ซี ซี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีอุปกรณ์และวัสดุพร้อมให้บริการกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดความดันปรอท หูฟัง ดอปโทน สายวัดระดับมดลูก วัสดุอุปกรณ์ที่ช่วยในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก เครื่องชั่งน้ำหนัก ชุดประเมินพัฒนาการที่วัดความยาวและส่วนสูงเด็ก สายวัดรอบศีรษะ ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง ได้มีการบริการคลินิก ตรวจพัฒนาการเด็กทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน และมีการให้บริการคลินิก เอ เอ็น ซี ในทุกๆสัปดาห์ งานให้คำปรึกษา มีการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพทุกกลุ่มวัย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพปัญหาทั่วไป สุขภาพจิต การวางแผนครอบครัว โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การตั้งครรภ์ไม่พร้อม หรือแม้กระทั่ง โอ เอส ซี ซี มีทะเบียนการให้คำปรึกษา การจัดบริการทันตสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง ได้รับสนับสนุนเจ้าหน้าที่ทันตกรรมจากโรงพยาบาลโพนทราย ออกให้บริการทุกวันพฤหัส รวมทั้งออกให้บริการในโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงในชุมชนด้วย ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยที่ผ่านการอบรม สามเจ็ดสอง มีหัวหน้างานที่ผ่านการอบรมเรียบร้อย และมีตารางบริการที่ชัดเจน มี ซี พี จี จากโรงพยาบาลแม่ข่ายไม่เกิน ห้า ปี มีการบันทึกข้อมูลผู้ป่วยผ่านระบบโปรแกรม ฮอต เอ็กซ์ พี มีการให้บริการ การจัดบริการแพทย์แผนไทย การจัดบริการแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีในรพสตมากกว่า สิบ รายการ การจัดบริการกายภาพบำบัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง ได้รับสนับสนุนนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลโพนทราย ออกให้บริการผู้ป่วยในชุมชนร่วมกับทีมสหวิชาชีพ เพื่อติดตามอาการของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง รวมทั้งออกให้ความรู้ในสถานบริการและนอกสถานบริการ งาน แอล ที ซี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีฐานผู้ป่วยในกลุ่มของ แอล ที ซี ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มติดบ้านติดเตียง บันทึกใน ฮอต เอ็ก พี และระบบสปสช รวมทั้งของกรมอนามัย และมีการบันทึกเยี่ยมบ้านในระบบนีโม มีคำสั่งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานที่ชัดเจน มี ซี พี จี จากแม่ข่าย มีการออกปฏิบัติงานร่วมกับอสม และ ซี จี มีการติดต่อประสานงานทางระบบไลน์ การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและสอบสวนโรค โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีการบันทึกข้อมูลรับบริการในโปรแกรม ฮอต เอ็ก พี อาร์ ห้าศูนย์หก และมีทะเบียน อี ศูนย์ อี หนึ่ง ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีคำสั่งผู้รับผิดชอบงาน มีคำสั่ง เอส อาร์ อาร์ ที ระดับอำเภอและระดับตำบล มีช่องทางการติดต่อสื่อสาร เช่น หนังสือราชการ โทรศัพท์ และติดต่อผ่านระบบไลน์ มีคู่มือแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน มีกระเป๋า เอส อาร์ อาร์ ที ที่พร้อมใช้งาน และมีทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วที่มีคุณภาพ การจัดบริการเภสัชกรรม มีเภสัชกรและเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเภสัชกรรมปฐมภูมิในรพสต มีบัญชีรายการยาในรพสต และมียาช่วยชีวิตและคู่มือการใช้ยา มีการเชื่อมโยงข้อมูลผู้ป่วยแพ้ยาและผู้ป่วยที่ใช้ยาเสี่ยงสูง เช่น วาฟาริน มีฐานข้อมูลการแพ้ยาในโปรแกรมบันทึกข้อมูล ฮอต เอ็ก พี พี ซี ยู มีการออกบัตรแพ้ยาเบื้องต้นให้กับผู้ป่วย และส่งต่อประเมินอาการแพ้ยาที่โรงพยาบาลโพนทราย คลังยาและเวชภัณฑ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีสถานที่เก็บยาและเวชภัณฑ์ที่เหมาะสม มีความมั่นคงถาวร และมีระบบการป้องกันการสูญหาย ห้องเก็บยาและเวชภัณฑ์สะอาด ป้องกันแสงแดด สามารถป้องกันสัตว์และแมลงได้ มีประตูกุญแจล็อกสองชั้น มีคำสั่งมอบหมายงานเจ้าหน้าที่ถือกุญแจคนละหนึ่งดอก มีการบันทึกอุณหภูมิและความชื้นในห้องเก็บยาและเวชภัณฑ์ มีการจัดเก็บยาและเวชภัณฑ์อย่างเหมาะสม แยกเป็นหมวดหมู่ มีป้ายชื่อที่ชัดเจน มีการควบคุมการเบิกจ่ายที่ได้มาตรฐาน มียาและเวชภัณฑ์ที่เพียงพอต่อการให้บริการ ตู้เย็นเก็บวัคซีน ตู้เย็นเก็บวัคซีน มีการเก็บวัคซีนเป็นสัดส่วนและเป็นระเบียบ มีการจัดเรียงวัคซีนถูกต้องตามแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค มีการบันทึกอุณหภูมิตู้เย็นเป็นสม่ำเสมอ มีเทอร์โมมิเตอร์ที่สามารถใช้งานได้และมีมาตรฐาน มีขวดน้ำเกลือในตู้เก็บวัคซีน มีการจัดเรียงวัคซีนที่เป็นระเบียบและถูกต้องตามหลัก การใช้ยาอย่างปลอดภัยและมีความสมเหตุสมผล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล ดังนี้ อาร์ ดี ยู Diarrhea ร้อยละ สามจุดเก้าห้า อาร์ ดี ยู ยู อาร์ ไอ ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าแปด มีแนวทางการเฝ้าระวังการใช้ยาในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร มีการบันทึกความคลาดเคลื่อนทางยา มีการติดตามการใช้ยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่บ้าน งานคุ้มครองผู้บริโภค มีคำสั่งคณะทำงานที่ชัดเจน มีการจัดทำข้อมูลร้านชำร้านแผงลอย มีการออกตรวจร้านค้าต่างๆในชุมชน มีการตรวจสอบสารปนเปื้อนต่างๆ มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคให้กับ อสม ครูนักเรียนและผู้ประกอบการร้านค้า ระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีคำสั่งคณะทำงานที่ชัดเจน มีเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์จำนวนหนึ่งเครื่อง มีเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจำนวนสี่เครื่อง และมีโน้ตบุ๊กจำนวนสามเครื่อง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลบริการของรพสตบ้านศรีสว่างมีประสิทธิภาพและมีการปรับปรุงเป็นเวอร์ชันที่เป็นปัจจุบัน มีการสำรองข้อมูลอัตโนมัติทุกวัน มีการจัดส่งข้อมูล สี่สิบสาม แฟ้มอย่างสม่ำเสมอ มีการตรวจสอบคุณภาพข้อมูลก่อนส่งออก โดยใช้โปรแกรม โอ พี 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 สองพันสิบ คอมพิวเตอร์ทุกตัวมีเครื่องสำรองไฟ มีแผนการดูแลรักษาและการแก้ปัญหาระบบคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่มีการผ่านการอบรมมาตรฐาน สี่สิบสาม แฟ้ม และการทบทวนการบันทึกข้อมูลที่ถูกต้องมาตรฐาน และการใช้ประโยชน์ข้อมูล มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง การป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีคำสั่งแต่งตั้งพยาบาลป้องกันและควบคุมการติดเชื้อที่ชัดเจน มีคู่มือการปฏิบัติงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ มีการนิเทศติดตามงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อจากโรงพยาบาลแม่ข่ายปีละหนึ่งครั้ง มีที่พักขยะมูลฝอยติดเชื้อที่ได้มาตรฐาน มีการบันทึกปริมาณขยะติดเชื้อ มีแนวทางการปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือสัมผัสสารคัดหลั่ง เจ้าหน้าที่ทุกท่านได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี และได้รับวัคซีนสร้างเสริมภูมิคุ้มกันตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข มีป้ายโปสเตอร์แสดงขั้นตอนการทำความสะอาดมือ มีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ระบบคุณภาพและมาตรฐานทางห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง มีคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงานผู้รับผิดชอบงานหลักและผู้รับผิดชอบงานรองที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งนักเทคนิคการแพทย์เพื่อเป็นที่ปรึกษาทางวิชาการจากโรงพยาบาลโพนทราย โดยมีช่องทางการปรึกษาคือทางโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก และกลุ่มไลน์ ผู้รับผิดชอบงานทางห้องปฏิบัติการผ่านการอบรมฟื้นฟูความรู้จากโรงพยาบาลแม่ข่าย มีพื้นที่ปฏิบัติงานแยกออกจากห้องทำงานอื่นๆ มีที่วางเครื่องปั่นฮีมาโตคริตที่แข็งแรงไม่โยก มีคู่มือการปฏิบัติการทางห้องปฏิบัติการ มีการสอบเทียบและบำรุงรักษาเครื่องมือประจำทุกปี มีแบบบันทึกการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ หมวดที่ ห้า ผลลัพธ์และ เค พี ไอ ในการดำเนินงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่างมีการดำเนินงานส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูทุกกลุ่มวัยไม่ว่าจะเป็นหญิงตั้งครรภ์เด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี เด็กโต ผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุ
ตัวชี้วัด โอท็อป หนึ่ง ร้อยละผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี เป้าหมาย ร้อยละสี่สิบ ผลงาน ร้อยละหกสิบสองจุดเก้าแปด สอง ร้อยละผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับความดันได้ดี เป้าหมาย ร้อยละหกสิบ ผลงาน ร้อยละสามสิบแปดจุดสามศูนย์ สาม ร้อยละผู้ป่วยความดันควบคุมความดันได้ดี เป้าหมาย ร้อยละเจ็ดสิบแปด ผลงาน ร้อยละเจ็ดสิบห้าจุดเก้าสาม สี่ ร้อยละเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปีมีพัฒนาการสมวัย เป้าหมาย ร้อยละเก้าสิบแปด ผลงาน ร้อยละ
แปดสิบเจ็ดจุดแปดสาม ตัวชี้วัดจากกระทรวง หนึ่ง ร้อยละประชากรที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปได้รับการตรวจคัดกรองเบาหวาน เป้าหมายร้อยละ เก้าสิบ ผลงานร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่สาม สอง ร้อยละหญิงตั้งครรภ์ได้รับการดูแลก่อนคลอด ห้า ครั้งตามเกณฑ์ เป้าหมายร้อยละ แปดสิบ ผลงานร้อยละร้อย สาม ความครอบคลุมการได้รับวัคซีนแต่ละชนิดตามเกณฑ์ในเด็กอายุ หนึ่ง ปี เป้าหมายร้อยละ เก้าสิบ ผลงานร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองเก้า การศึกษาวิจัยเรื่อง การเปรียบเทียบโคลีนเอสเตอเรสในเลือด ระหว่างก่อนดื่มน้ำรางจืด และหลังดื่มน้ำรางจืด ในเกษตรกรบ้านโนนสะอาดหมู่ที่ เก้า ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด จากปีที่ผ่านมา เราได้ทำการตรวจสารโคลีนเอสเตอเรสในเลือดในกลุ่มประชากรเขตรับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง พบว่า กลุ่มเกษตรกรมีระดับโคลีนเอสเตอเรสในเลือดที่ระดับไม่ปลอดภัยและมีความเสี่ยงจำนวนร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าห้า จึงมีการศึกษาวิจัยในพื้นที่หมู่ที่ เก้า ตำบลศรีสว่าง ผลการศึกษาพบว่าร้อยละของเกษตรกรที่มีผลระดับเอนไซม์โคลีนเอสเตอเรสในเลือดระดับที่มีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัยหลังดื่มน้ำรางจืดแล้ว มีผลระดับเอนไซม์โคลีนเอสเตอเรสในเลือดลดลง ค่าเป้าหมายร้อยละ ห้าสิบ ผลงานร้อยละ หกสิบสามจุดสองสาม จากผลการศึกษาพบว่าเกษตรกรมีระดับความพึงพอใจโดยรวมต่อนวัตกรรมน้ำรางจืดควบคุมเอนไซม์โคลีนเอสเตอเรสในเกษตรกรอยู่ในระดับดีมาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสว่าง ขอจบการนำเสนอการดำเนินงานรพสตติดดาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แค่นี้ กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ขอบคุณค่ะ